เราจะขึ้นไปบนทางด่วนพิเศษบูรพาวิถี เพื่อมุ่งหน้าไปยัง สถานีกลางบางซื่อกรุงเทพอภิวัฒน์ เดี๋ยวจะข้ามแม่น้ำบางบางปะกงนะครับ พามาชมบรรยากาศ การสัญจรบนทางหลวงพิเศษ ซึ่งเป็นทางยกระดับนะครับ ถึงด่านรับบัตร ผ่านประตูด่านครับผม เรา ต้องรับบัตร เป็นทางยกระดับนะครับ อ้าว วันนี้ วันนี้วันอะไรครับ ทำไมไม่ได้ ไม่ได้รับบัตร เออ ไม่รู้นะครับว่าเป็นวันอะไรเนี่ย แล้วเดี๋ยว คอยไปดู รอดูข้างหน้าว่าจะ ไปรับบัตรผ่านทางที่ตรงไหนนะครับ เป็นทางพิเศษยกระดับ ระหว่างเมืองนะครับ กรุงเทพสมุทรปราการ ชลบุรี กรุงเทพสมุทรปราการฉะเชิงเทราชลบุรีครับผม ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่จะไปข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับ ขวามือเห็นป้ายครับโรงไฟฟ้าบางปะกง ใครเห็น ตึก ตึกแฝดสองตึก ตั้งตระหง่านคู่กันอยู่ขวาขวามือบ้างครับ เห็นมาหลายสิบปีแล้วเนี่ย หลายสิบปีแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่ามันเป็นตึกอะไรเป็นโรงแรมหรือเป็น คอนโดหรือเป็นอะไร เหมือนจะปล่อยทิ้งร้างนะครับ ผ่านไปผ่านมาเป็นสิบสิบปีก็ ไม่ได้มีการพัฒนาต่อเติมหรือเปิด ให้บริการอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปยัง สถานีกลางบางซื่อหรือกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับเพื่อไป ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงหรือ ฉายาของเขาเรียกว่า น้องหนูแดง โดยจะขึ้นจาก สถานีกลางบางซื่อไป สถานีรังสิตนะครับเป็นรถไฟ เป็นรถไฟฟ้าชานเมืองตอนนี้เราข้ามแม่น้ำบางปะกงมาแล้วครับผม ข้ามแม่น้ำบางปะกงมาแล้ว บางปะกง น้ำคงขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวเราไป ดูกันที่สถานีกลางบางซื่อกันครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีกลางบางซื่อกันแล้วนะครับซ้ายมือนั่นนะครับผม สถานีกลางบางซื่อหรือสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ เดี๋ยวเราจะเอารถเข้าไปจอดภายใน ลานจอดชั้นใต้ดินของ สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วนหาเข้าไปลานจอด สถานีกลางบางซื่อ หรือสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
กว้างใหญ่มากนะครับเดินนี่ ถึงกับ ขาลากเลยนะครับ ทางเข้าออกรถส่งสินค้า ทางอสท เข้าข้างหน้า
เลี้ยวซ้าย อีกสี่ร้อยเมตรเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
ข้างบนนั้นจะเป็นทางรถไฟยกระดับนะครับ มีทั้งรถไฟทางไกลแล้วก็รถไฟฟ้าสายสีแดง
กลับรถแล้วเลี้ยวซ้ายหักศอก เลี้ยวซ้ายหักศอกแล้วเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
มารับ บัตรอัตโนมัติ วางมือแต่เซ็นเซอร์
กรุณารับบัตร ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
รับบัตรอัตโนมัติแล้วเราก็หาที่จอดได้แล้วครับ นี่คือลานจอดรถใต้ดินของ สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ เราต้องหา จุดที่ใกล้ ทางขึ้นดีกว่าจุดนี้นะครับใกล้ทางขึ้น รองรับรถได้ พันเจ็ดร้อยคันเลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ขึ้นมาจากชั้นใต้ดินนะครับ ชั้นใต้ดินจะเป็นชั้นจอดรถ ขึ้นมาแล้วประตูเข้าทางขวามือ
โปรดทราบผู้โดยสารสามารถขึ้นขบวนรถได้
กว้างใหญ่มากเลยนะครับ
ยี่สิบ นาที ก่อนเวลารถออกโปรดตรวจสอบประตูขึ้นชานชาลาที่จอข้อมูล
ประตูทางขวามือ นู่นครับ
และรอเรียกขึ้นชานชาลาที่จุดพักคอยในสถานี
กว้างใหญ่มากเลยครับสถานีกลาง
หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมโปรดติดต่อเจ้าหน้าที่สถานี
บางซื่อหรือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers will be allowed to board the train on platform.
เดี๋ยวเราเข้าไป ข้างในกันครับ เข้าผ่าน จุดตรวจ นี่นะครับภายในสถานีกรุงเทพสถานีกลางกรุงเทพ กว้างใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปชั้นสองจะไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดง เพื่อจะไป รังสิต ดูกว้างมากเลยครับ กว้างแล้วก็มีสามชั้นด้วยนะครับ โอเคครับนี่คือการเดินทางจาก ชลบุรี มากับ ขึ้นมาบนทางด่วนพิเศษบูรพาวิถี แล้วก็มาที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือบางซื่อ แล้วเราก็จะไปต่อรถ รถไฟฟ้าสายสีแดง เพื่อเดินทางจากสถานีกลางไปที่ สถานี รังสิต หาทางขึ้นก่อนครับ บริเวณนี้เป็นจุดจำหน่ายตั๋วรถไฟทางไกลนะครับ จุดจำหน่ายตั๋วรถไฟทางไกล มาซื้อตั๋วที่นี่แล้วก็ถึงจะเข้าไปที่จุดนั่งคอย เพื่อเรียกขึ้นขบวนรถ ไปแต่ละสายทางครับสายเหนือสายอีสานสายใต้ครับ จุดบริเวณนี้เป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะครับ เห็นมีเก้าอี้ ทรงคลาสสิกที่เอามาจากหัวลำโพงด้วยนะครับ แม่คลาสสิกมากครับเอามาตั้งตั้งไว้ เป็นอะไรที่แบบว่าเห็นแล้ว นึกถึงบรรยากาศเก่าๆที่หัวลำโพงครับผม พามาชมย้อนวันวานณชุมทางบางซื่อนะครับ เป็นเริ่มจุดเริ่มแรกตั้งแต่สมัย รถไฟเราก่อตั้งขึ้นเลยนะครับ ห่วงทางสะดวก กับระฆัง ให้สัญญาณรถเข้ารถออก นี่ชอบมากเลยครับ ตั๋วโดยสารย้อนยุคไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เป็นตั๋วโดยสารในอดีต เป็นตั๋วที่ทำจากกระดาษการ์ด แข็งใบเล็ก กว้าง สามสิบ มิลลิเมตร ยาว ห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร คลาสสิกมากครับ ตอนสมัยเป็นเด็กผมเคยเก็บสะสมไว้นะครับ แต่ผ่านเวลามาเนิ่นนาน โดนปวก โดน กาลเวลาทำให้เปื่อยยุ่ยสลายไปหมดแล้วครับ นี่คือ เขามาจัดตั้งไว้ที่บริเวณสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เพื่อให้ ได้ซึมซับกับบรรยากาศเก่าๆของวันวานของชุมทางบางซื่อนะครับ พอเริ่มแรกเลยที่นี่คือชื่อเขาคือ สถานีกลาง บางซื่อ จึงได้รับการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสองครับ ชั้นสองของสถานีกลางบางซื่อเพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง กว้างมากครับเดินหา เพื่อจะหาทางเจอทางมาซื้อตั๋วโดยสารเจอ ขึ้นมาแล้วถึงแล้ว มาพอดีเลย บรรยากาศของการเดินทางสัญจรโดยรถไฟฟ้า
Your attention please, for your safety when using the escalator.
น้องหนูแดง ที่ สถานีรังสิตครับผม
Please hold the handrail. Thank you. Your attention please, for your safety when using the escalator. Please hold the handrail. Thank you.